มาแล้วจ้าทุกคนที่นกแก้วเคยบอกไว้ว่า เอ่ออะโวคาโดพันบวบนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะนี่นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนแต่มาเที่ยวนี้เขามาเป็นตะกร้าตะกร้านะคะ เขาไม่ได้เรียงเหมือนเที่ยวที่แล้วนะคะ ทุกคนนี่นี่ พันบวบค่ะ ทุกคน ที่นกแก้วบอกว่าพันบวบนะคะนี่ นี่ ลูกเขาจะยาวๆอย่างนี้เลยจ้า
เอาเลยจ้า
นี่ สวัสดีค่ะพบกับนกแก้ว ชาแนล ค่ะนกแก้วพามาถามราคาอะโวคาโดนะคะ ปีหกหกค่ะทุกคน ดูสิคะนี่เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้มันไม่ใช่พันธุ์บวบที่นกแก้วว่าหรอกนะคะ แต่นกแก้วว่ามันเหมือนบวบนะคะบวบญี่ปุ่นนะคะบวบญี่ปุ่นนะคะ แต่ชื่อจริงๆของมันศูนย์สามสี่นะคะ ตัวนี้อ่านี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ สวยๆค่ะทุกคนนี่ แต่ละตะกร้าตะกร้าเขาเอามาเขาก็จะเรียงสวยๆอย่างนี้นะคะนี่นี่ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ นี่ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มามาใครจะเอาไปขายก็มา นี่เอาไปกินกับน้ำผึ้งก็อร่อยนะคะ ประโยชน์ของเขาเยอะมากนะคะอะโวคาโดนะนี่ลูกสวยๆอย่างนี้เลยค่ะนี่ นี่ สวยๆค่ะ ทุกคนดูดิ ลูกของเขาสวยมากเขียวมากค่ะ ทุกคนดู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  นกแก้วคิดว่าพันบวบนะคะ นี่นี่ แต่ชื่อจริงๆศูนย์สามสี่นะคะนี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ ดูไปเลยค่ะ แต่ละตะกร้าตะกร้านะคะ นี่นี่ ใครที่อยากซื้อมาได้เลยนะคะ นี่ที่ ร้านนะคะ อิทธิพลนะคะ มามานี่ สวยๆอย่างนี้นะคะ นี่นี่ มันจะมีหลายละเออมีหลายพันสายพันธุ์นะคะอะโวคาโดเนี่ยมีพันศูนย์สามสี่พันพื้นเมืองนะคะเดี๋ยวนกแก้วพาไปดูนะคะตัวนี้ดูตัวนี้ไปก่อนนะคะความสวยความงามนะคะเดี๋ยวนกแก้วจะถามว่าราคาถ้าลูกสุกมันจะราคาเท่าไหร่นะคะไปถามกันเลยจ้า อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบห้าบาท
อันนี้เจ็ดสิบห้านะคะ อันนี้พันอะไรมะเยืองเหรอ
มะเยืองค่ะ
มะเยืองนะ ตัวนี้พันมะเยืองค่ะทุกคนนี่ถ้าเขาสุกแล้วเขาจะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ยแต่ตัวนี้ปั่นแล้วจะออกเป็นน้ำเนาะ นี่ตัวนี้ปั่นแล้วออกเป็นน้ำนะคะทุกคนตัวนี้ นี่ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะนี่เขาเอาแล้วนะคะไป ดูกับนกแก้วต่ออีกเดี๋ยวนกแก้วพาไปดูพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ไปค่ะตามนกแก้วได้เลยจ้าไปกันเลย อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะทุกคน อันนี้เชื่องถือนะเอออันนี้พันธุ์เชื่องถือนะคะทุกคนนี่สวยๆอย่างนี้นะคะนี่ สวยๆค่ะนี่ก็สวยอันนี้กำลังจะบ่มเหรอ นี่เครื่องทีนะคะนี่อันนี้ลูกสวยค่ะทุกคนตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
แปดสิบครับ
อันนี้แปดสิบบาทนะคะทุกคนนี่ ตัวนี้แปดสิบบาทนะคะนี่เครื่องถือนะคะนี่พันลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ ลูกสวยๆอันนี้อันนี้สุกแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติเหมือนอะโว
เหมือนอะโวคาโดโอเคตามนั้นจัดไป แหม
ไม่ใช่รสชาติเหมือนองุ่นครับ
นี่นะคะนี่สวยๆอย่างนี้นะคะนี่ สวยๆค่ะทุกคน นี่ เราต้องเก็บมันขึ้นมาเรียงนะคะนี่สวยๆอันนี้สวยมากเลยค่ะนี่ นี่ อันนี้เป็นเนื้อของเขาแล้วนะคะข้างในสีเหลืองสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยๆแล้วก็อร่อยด้วยนะ อืมหวานมันเนี่ย หวานหวานมันมัน มา สวยมากเลยตัวนี้ นกแก้วก็กินไปคุยไปนะนี่ นี่ค่ะ ก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะทุกคนนี่ นี่พันธุ์พื้นเมืองนี่ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะพันธุ์พื้นเมือง อันนี้ราคากี่บาทคะ อันนี้ราคาสี่สิบบาทนะคะพันธุ์พื้นเมืองนะคะจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะไม่เหมือนอของ ศูนย์สามสี่หรือว่าของเวียดนาม ของนำเข้าอะค่ะอืมจะแพงหน่อยนี่ค่ะอันนี้พันธุ์พื้นเมืองนะคะนี่ศูนย์สามอันนี้พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นเมือง อันนี้พื้นเมืองทั้งหมดเลยนะคะนี่อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมคะ
ยังยัง
อันนี้ยังไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองทั้งหมดเลยนะคะนี่อะโวคาโดนะคะนี่ นี่ถ้าอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ห้าสิบห้านะคะเพราะว่าลูกใหญ่นะคะทุกคนนี่นี่ไปมาดูพันธุ์นี้กันต่อเลยนี่ ตัวนี้ แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนั้นเป็นเป็นต้นเออของเวียดนามนั้นเจ็ดสิบ
อันนี้เจ็ดสิบ นะคะตัวนี้ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะนี่ อาจจะเป็นเงานิดนึงเพราะว่าพัดลมนะคะนี่ นี่ เจ็ดสิบบาทนะคะทุกคนตัวนี้ สวยๆอย่างนี้มาซื้อไป ทำอะไรก็ได้นะคะตอนนี้กำลังฮอตอยู่คือเอ่อ อะโวคาโดนมสดนะคะทุกคน นี่ ที่ร้านก็จะมีขายนะคะนี่ อะโวคาโดนมสดอันนี้ก็คือพามาสอบถามเอาราคาอะโวคาโดแต่ละร้านนะคะนี่นี่ อันนี้ศูนย์สามสี่นะคะนี่ที่ว่านกแก้วว่าพันเหมือนบวบนะคะ นี่ สวยๆอย่างนี้เราต้องมาซื้อกันจ้า ถามแต่ละร้านเลยนะคะนี่ มีพันธุ์พื้นเมือง ไปถามร้านอื่นต่อกัน อีกร้านหนึ่งอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้หกสิบห้าบาทนะคะนี่ มะเนืองนะคะตัวนี้นี่นี่หกสิบห้าบาทนะคะนี่ หกสิบห้าบาท แล้วศูนย์สามสี่ล่ะคะ
อันนี้แปดสิบจ้า
อันนี้ศูนย์สามสี่
นี่เบอร์ห้า ห้า
อันนี้แปดสิบบาทนะคะศูนย์สามสี่นะคะ อันนี้พื้นเมืองพื้นเมืองราคาเท่าไหร่คะ
เครื่อง หกสิบบาท
โลเท่าไหร่นะ
หกสิบจ้า
โลละหกสิบบาทนะคะทุกคนนี่พันธุ์พื้นเมืองนะคะนี่
อันตัวอันตัวกลางๆในห้าสิบห้า
นี่ค่ะพันธุ์พื้นเมืองนะคะเนื้อของเขานะคะนี่นี่ นี่ เนื้อสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ อะโวคาโดนะคะวันนี้พามาถามราคาอะโวคาโดนะคะนี่ สวยๆเลยจ้าไปกันต่อเลย ไป อันนี้มะเนืองเนาะ
จ้ามาเยือง
อันนี้ราคาเท่าไหร่
หกสิบบาทจ้าเบอร์สุก
หกสิบหกสิบเปอร์สุกนี่ สวยๆ อันนี้ศูนย์สามสี่
อันนี้เบอร์งามไปอันนี้เบอร์งามเก้าสิบห้า
อันนี้เบอร์นี้เบอร์น้ำ
เบอร์เบอร์งามเบอร์สวย
อ๋อ <laughs> ภาษาอีสานวันละคำเลยใช่ไหม อันนี้เบอร์สวยนะคะนี่ อันนี้เบอร์สวยเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
เก้าห้า
เก้าสิบห้านะ
จ้า
ตัวนี้เก้าสิบห้านะคะทุกคน อันนี้ศูนย์สามสี่เนาะ
จ้า
อันนี้ศูนย์สามสี่เก้าสิบห้าบาทนะคะของร้านนี้นะคะนี่นี่ขอบคุณจ้า เป็นมะเนืองนะคะทุกคนอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาท
ถ้าพี่ยกลังก็เก้าสิบบาท
อันนี้เก้าสิบห้าบาทนะคะทุกคนมะเนืองนะคะนี่นี่ นี่ นี่ไป ดูราคาอะโวคาโดกับนกแก้วนะคะวันนี้นี่
ถ้าแพงอันนี้สับเหมือนกันแต่มันหลายสันสันอะไรอย่างนี้แต่อันนี้มันอร่อยคือ
อันนี้คือ อันนี้คืออร่อย
ใช่ ก็ เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาท
ห้าโลถ้ายกลังก็เก้าสิบ
ถ้ายกลังเก้าสิบ
ใช่อันนี้ห้าห้า
อันนี้คือคือพันอะไร
มันพันสับค่ะ
พันสับ
ใช่ค่ะ
เออมาหลายสายพันธุ์ดีแฮะ
ใช่ อันนี้ลายสับ
อันนี้ลายสับ
ใช่อันนี้ก็สับเหมือนกันแต่มันเป็นสับแบบ มันน้อยสั้นๆอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ถ้าพี่ยกเออเลือกก็หกสิบบาท อันนี้พี่เออยกลังก็หาห้าจ้ะ
อ๋อแต่ตัวนี้แพงกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วรสชาติอร่อยกว่า
ใช่
ไม่มีมีให้ชิมไหม
อืมโมมีเลย
อันนี้ไม่มีให้ชิมเลยเหรอ นี่ไงใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่
ยังไม่ถึงสิบโลเลย
นี่ไม่ใช่ นี่เขาบอกว่าพันสับนะคะทุกคนตัวนี้นี่ พันสับค่ะนี่ นี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้านี่ ไปอันนี้พันธุ์พื้นเมืองทั้งหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ นี่เครือทือนะคะนี่ นี่ สวยๆอย่างนี้นะคะนี่ นี่ สวยจัง อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านะคะตัวนี้ แล้วข้างล่าง ข้างล่างเจ็ดสิบ นี่ สวยๆเลยจ้า ต้องการสอบถามราคาหรือว่ามาซื้อก็มาได้นะคะที่ร้านอิทธิพลนะคะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หกนะคะ แปด ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า เก้านะคะเจ๊ซอมาได้เลยนะคะทุกคนที่ร้านนี้นะคะอะโวคาโดสวยๆต้องมาที่นี่เลยค่ะ
โอ้สับปะรดเพิ่มอีกสิบถุง
นานขายขายสับปะรดด้วยนะคะที่ร้านนี้นะคะนี่
ของร้านผลไม้รวม
นี่ สวยมากเลยจ้า คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้ว Channel ด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้นกแก้ว Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นกแก้วได้ทำคลิปดีๆต่อไปจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย